โอเค นี่นะครับอะไหล่ที่ชำรุดนะครับ โอเค อันนี้คืออะไหล่ที่เราจะนำมาเปลี่ยนนะฮะ ก่อนซื้ออย่าลืมเช็คขนาดร่องสายที่ ใส่กันพอดีนะครับ เช็คก่อนได้ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมาเลาะตัวสายตรงนี้ออกก่อน เพื่อเปลี่ยนนะครับ ทั้งสองข้างเลย โอเค อีกด้านหนึ่ง ลักษณะการวางสายจะไม่เหมือนกันนะครับ เราจะต้องจำวิธีสอดของเขาไว้ด้วย เราจะต้องมาเลาะจุดนี้ ผมเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ โอเค หลักๆก็คือต้อง ร่อนสายออกมาทั้งหมดนะครับ นี่นะฮะ
ร่อนออกมาเลย
เพราะว่าอะไรตัวนี้มันจะอยู่ด้านในนะครับ
ร่อนออกมาก่อน เอาสายออกไปครับให้เอาอะไรออกไปครับ
โอเค อันนี้ครับ เอางี้นะครับ ออกมาใหม่แล้วก็ร้อยเข้าไปอย่างนี้ก่อนหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ รูดมาครับ แล้วก็ งออย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตวัดลงมานะครับ นี่ครับ มันจะเป็นโค้งแบบนี้ นี่คือวิธีที่ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็ล่นตัวด้านในนะฮะ ดึงมันลงมาอีกหน่อยหนึ่งเพื่อสำหรับพับเย็บ มันจะเย็บในลักษณะนี้นะฮะ ด้านบนก็ไม่มีปัญหาก็รูดไป วิธีเช็คก็คือมันจะต้องเลื่อนปรับขนาดได้นะครับ โดยมีตัวสายด้านล่างเนี่ยเป็นตัวสิ้นสุด ของสายนะครับ ลองทำตามดูนะครับ โอเค แล้วเราก็จะเย็บตรงนี้ด้านในตรงนี้กับ ด้านปลายสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปเย็บกันเลยครับ นี่นะฮะ อะไหล่นะครับที่เราเปลี่ยนขึ้นมา โอเค เรียบร้อยครับผม ได้แล้ว ขอบคุณนะครับ